อันนี้ไม่ใช่กัมพูชานะครับ ที่กำลังเป็นกระแสข่าวนะครับที่มีต้นโพนะครับ <laughs> ที่นี่คือปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ เป็นอโรคยาศาลหรือเป็นอ่าเป็นโรงพยาบาลในยุคสมัยโบราณของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับในยุคพุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับเป็นปราสาทหินนะครับเป็นอโรคยาศาลนะครับสำหรับคลิปเต็มผมเคยทำแล้วสามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ หรือผมจะฝากลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับเป็นปราสาทหินที่เก่าแก่อายุร่วมพันปีนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษอีกที่หนึ่งนะครับที่ประเทศไทยไม่ใช่เขมร อันนี้ด้านในปราสาทนะครับ ก็จะเข้ามาด้านในปราสาท ก็จะมีปรางประธานผ่านซุ้มโคปุระที่เป็นซุ้มประตูเข้ามา ก็จะเห็นปรางประธาน ปรางประธานด้านในนี้ก็จะประดิษฐานเป็นรูปเหมือนของ อ่าพระฤาษีนะครับ ก็ถือได้ว่านำเข้ามาใหม่นะครับ ให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้ครับ หน้าบ้านนี้ก็จะเป็นรูปพระอิศวรทรงโคนะครับก่อนที่จะเข้าไปในปรางประธาน ด้านในก็จะประดิษฐานรูปเหมือนองค์พระฤาษีนะครับ ก็มาร่วมขอพรให้รอดพ้นจากโรคภัยต่างๆนะครับ เนื่องจากบริเวณนี้เป็น รูปเป็น สถานพยาบาลหรืออโรคยาศาลในยุคโบราณนะครับ ก็เชิญชวนให้มาเที่ยวชมนะครับ เป็นปราสาทหินที่เก่าแก่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษอีกที่หนึ่งนะครับ ติดถนนใหญ่ ก่อนจะถึงศรีสะเกษสิบสามกิโลเมตรนะครับ เป็นปราสาทหินที่เก่าแก่ เป็นอโรคยาศาลนะครับ แล้วก็จะมีบ่อน้ำโบราณซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นบารายนะครับ บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่าใช้เป็นน้ำมุรธาภิเษกในงานบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบอีกด้วยนะครับ ถือได้ว่าเป็นบ่อน้ำโบราณอีกที่หนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษน้ำใสมากนะครับ จากกรุด้วย อิฐศิลาแรงนะครับ อ่าเขาจะเรียกว่าเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นบารายนะครับ เป็นมีมีมีบ่อน้ำนะครับนะฮะ ก็แนะนำเชิญให้มาเที่ยวชมนะครับนะครับ